ทำไรอ่ะ
ไม่ใช่
มึงไม่ได้ถ่ายกูอัดวิดีโอ อีอย่ามายุ่ง
หมุนหมุนหมุนไม่ใช่ไงมันจะหัวไข่เน่าเว้ย เอออีแกแดกไข่เน่าทั้งลูกเลยมันกินไข่เน่าแล้วพี่แกบอกว่าไม่เน่าหรือเน่า เออ มันกินข้าวผัดอ่ะแล้วมันห่อเกี๊ยวมันห่อไข่นกกระทาไว้แล้วมันกินไข่ มันเหม็นไม่กิน เออ ไออีฟก็กินเจก็กิน เขาบอกไข่เน่าอีฟไม่กินเลย แจนอยู่ไหนวะไอเจกำลังกัดพอดีเลยอ่ะไอแจนไหนอ่ะ แจนไปลำ แก้บนทำไม ไม่ลำ
กี้
ไม่ใช่ไง
เกล เกล เกล
ตายแล้วแจนจะมีพี่สะใภ้แล้วเหรอ เที่ยว แล้วลูกที่ไม่เต้นมา แบบแอปเออนั่งหน้าเออ มีรูปหนึ่งอ่ะที่ เออนั่ง นั่งนั่งเครียดนั่งเครียด
ทำหน้ากวนตีนเนี่ย
เอาเท้าไปทาบกันหน้า
เดี๋ยว
เฮ้ยมีรูปหนึ่งอ่ะไอแนนกับไอเดีย แนนโชว์เท้าอะ